บักข้าวนั่นล่ะ
จะมาถ่ายพออยู่ใกล้เจ้าของอยู่
มันไปเหยียบสองเทื่อ
บ่เป็นหยังดอกค่ะผ่าติดอยู่บ่ติดค่ะศพมันคือนี่สีชมไปเอารถมาจอดหลังนี่ ไป
แม่หน่อยกินสมแก้วินจ้าพี่น้อง
บ่แม่จะเขาสิมาจอดนะ
ไปแม่
เออ
เอาโมจอดอยู่ตั้งหนา
ไม่อยากเลยล่ะ เข้ามานี่ไหมข้างหลัง เออเข้ามาข้างหลังนี่ไหม
เอามาเดี๋ยวสีท้ายหายไปเอามา
เออ
จะไปดีๆไหมเอานี่
บอให้แม่หน่อยไปขับมาดีกว่า
โอ้
ปกติโทรหาศูนย์โตโยต้าด้วยแล้ว
จอดบ่อนไหนกำแพงบ่
ใส่รองเท้าพี่น้องไปเอามา
วันนี้อ่ะ
เธอมีความรัก
ไปไปเดินงานศาลอะไรอย่างก่อนศาล
ศาลเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อการัน
อยู่ไหน
เนี่ยครับตรงเนี้ย
ไป
ซื้ออย่างว่า
บ่ต้องห่วงจะได้ไปแน่นอนเพราะว่าต้องต้องไปร่ำถวาย
เริ่มตีอยู่บ่
ถวายถุงเคิม
เออจะได้ไปแน่นอน
เอ้าหนูต้องไปสิ
บอ
ถวายไง ยังไม่แต่งหน้าเลยเห็นไหม
มีชื่อบอ
ไม่
ยี่สิบสองคนไม่มีชื่อก็แต่งหน้าไป
โจอยู่ไสนี่
พ่อโจอยู่ข้างหน้า
ไม่หมายถึงพ่อมาหรือยัง
บอเต้นแล้วไหม
พุทธพอไอโจเต้นอีกเรื่องหนึ่ง
คิดถึงจังเลย
คนละฟากทางนี้
ก็มืดขึ้นแล้วเรียกก็สวยดิก็มิสยูนิเวิร์ส
ก็มีค่าอุ้ย
โอ้ย
ก็มีค่าแล้วกับเอก
ยูนิเซ
นี่ค่ะ
เพราะว่ายังไงพ่อโจก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ พวกเธอก็อยู่ฝั่งนู้นมันก็บุญไปกันมาสู้เอาอย่างนี้ดีกว่า
เมื่อวานนี่คือว่าเป็นแบบนี้เหรอ
เป็นจะเอาแม่แบทมาตีเนี่ย
เอาเอาไม้กรอบปลาหมดบ่
ก็สั่งเอาดีเลยเอาเอากรอบมาตีขึ้น
เอาตะกร้อมาเตะนะ
น้ำตีกร
โอ้ย ไปเอารถมาจอดนะสักก่อนก่อนไม่สมมติพี่มงจอด
ไปขับมาให้เนี่ย
มาหอดแล้วจ้า
ปลุกไปครับมาให้
แซ่บบ่
เดี๋ยวบอกกันมา
เจบีแต่ข้านี่รู้ว่าไหนรู้ข้าใส่ได้วัน
เอ้า
มาเด้อ
เอามาหลายก็นี่
มันเสียไป
มันอาจจะเฮียทั้งรถทำไม
จริงละเก็บเขาละเก็บเขาไว้ในถุง
จะเอามาหลายหน่วยมันแลนมาใส่
มันมีหกหน่วย ตอนนี้
พี่เห็นแม่หน่อยกำมาตั้ง
เหลือ บักสมหกหน่วย
ที่ไปขาจุดตบตบมือกับอันเพราะเขารถบ้านซันได
แล่นออกไปใช้กับพวกหูตอนขับรถมา
มันแลนอยู่นั่นมันนั่น
สุรบตบมือรถบ้าน
มันอาจจะอยู่ทั้ง
มาแรกๆรถบัสจอด
ว่าไปยังว่าไปยังเพลงองอิงมันตายอีหลาหน่อยแล้วก็ลิขสิทธิ์แน่นอน
เออเด็กกติกน้ำมาไหมกินน้ำมาเซาเลย
ติดน้ำไปหน่อย
ลูกเฮ็ดหยังพิษหูพิษตา
เขาก็ทันได้ล็อกรถได้ทำพี่นนท์
เขาก็ไปน้ำเขาอย่างนะ
เจเบนเบิร์ทาเอ็ดมินสู่ชีวิตมาก
ปวดขาเลย
พี่ยังเปาเอาอะไรมาอวด
ใช่งานก็ขารีบเบิด
ลูกศิษย์พ่อการใช้เนาะ
โอ้ยจุบยังได้ค่างวดรถมาแล้ว
ข้าวหมดอีก
พี่เตาเอาอะไรมาอวด
ที่ซื้อมาจาก
นี่คอนโด
สำเพ็งนั่นเอง ห้าร้อย
เครื่องเสียง
เฮ้ยเขามาขายเจ็ดแปดร้อย
เน้นเด้พี่บอก
คือสื่อถือแถพี่หมอนสื่อพันสามผุน
หมอนที่ซื้อราคาส่ง
ของห้า
เบิดพอดี
ร้านส่งเลยดิบางร้านก็ขายแพงสำเพ็งต้องไปเดินดูหลาย ๆ ร้าน มันจะมีร้านส่ง
แต่ของหมูมันเป็นกล่องเลยนะ
ใช่ อันนี้ก็กล่องจุ่มเปิดเลย เปิดไมค์เลย อันนี้ก็ซื้ออันซอง
อันนี้เวอร์ชั่นสอง
ซอง
อันนั้นละบูบูไหม
แมนครับ อันนี้ซื้อร้อยห้าสิบ
เอาคือถูกแท้
ว่ารู้มันเป็นเวอร์ชันไหนไม่รู้แต่ว่า
อันนี้บ่แม่ของเฮาตัวใหญ่กว่านี้
อันนี้เป็นตัว
เขาก็เอามาแขวนกระเป๋าของตัวซ้ำนี่
แม่
เออของหลานตัวใหญ่อยู่
เอาอีคอยเทคอยแทนรถนี่ตัวซ้ำนะ
เอาอีลี่แม่บีมันตัวซ้ำผี
ของหลานตัวบักใหญ่ยังรับ
แต่แต่
ที่บนไห้นะเนาะ
อันนั้นเขาเอาไปตั้งโชว์เขาไม่ได้เอามาห้อย
เอามาแขวนกระเป๋า
ไม่ใช่ค่ะแม่บี มันเป็นอีกตัวหนึ่งมันมันเป็นเพื่อนของลาบูบู มันมันเป็นเพื่อนของลาบูบูอีกอีกตัวหนึ่งใหญ่กว่า ใหญ่กว่าชาวสวน
ซื้อไอคิวให้ไอคิวตัวนึงคือกัน แต่บ่รู้ซื้อมันซื้อ
มันยืนอยู่คงย่องอยู่ในห้องไปหน่อย
มันมีอัน มันมีหลายอัน
ลาแบแบ
เอ็กจี
อันนี้ลาเบเบ้เนี่ย
มันจะมีหลายอัน
ลาเบเบ้น้อยนะ
อาจจะมีเบบี้ทีมีเอียงในของเขา
แม่น้อยมากเบบี้ที่
พี่ขี้ไม่หน่อยมาก
เบบี้ทีมันอาหารเนาะ
มีแต่
แต่ว่าโตประมาณกลางๆ
แม่น้อยมากมีแต่หัว เอาแบบมีแต่หัว
มีแต่หัว
มันเปลี่ยนหนาได้ไหน
เปลี่ยนตาได้
มันตามันหมุนได้หรอ
แต่ว่าตอนนี้อิหยังก็บ่สู่หมูเด้งดอก
แม่น้อยเอาไปเก็บไว้ในเฮียนแล้ว
พาหนีไปยักมือได้หมูเด้งไปต่อคิวเบิงเด้ออยู่สวนสัตว์
จักสิได้เบิ่งหมูเด้งได้เบิ่งหมู
สวนสัตว์อัน
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เอฟ ซี ตัวจริง เดี๋ยวกัดเลยใช่ไหมคะ
ผู้ได้ภาคเสียงมัน
น่าจะเป็นนั่น เอฟ ซี คือเฮานี่แหละจ้ะโอ้เป็นเอาแนวมาอ้างกัน
กว้างขวาง